ติ๊กตอก ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ รัฐธรรมนูญมาตรา 53 รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตาม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด หมวด 5 หน้าที่ของรัฐ วีระธีรพัฒน์ ไม่ยอมถามทักษิณชินวัตร ว่าทำไมเศรษฐาทวีสิน แพทองธารชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ดำเนินคดีกับกบฏชาติโทษประหารชีวิต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 53 นี้ เห็นไหมครับท่านที่เคารพ วีระมันต้องถือหนังสือรัฐธรรมนูญไปดีเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาถาม ท่านประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณที่เคารพผมถามคำเดียว ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีพระราชบัญญัติจัดตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 189 พ.ศ. เท่าไหร่ ขอดูสิครับท่านประธาน แล้วเราจะให้งบประมาณไปทำไมในเมื่อเขาไม่ได้เป็นศาลตามรัฐธรรมนูญมาตรานี้เห็นไหมง่ายๆ สังคมคนไทยเนี่ยมันอยู่ที่ ใครไม่รู้ชักโหลก เรื่องด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา นุ่งกางเกงยีนเข่าขาดแหมเป็นกระแสเลยลามไปถึงยายตุงยายติง <laughs> หาว่า เป็นพวกน้ำเจ้าเลยนะ <laughs> ไปเปิดกลวยนุ่งกางเกงยีนเห็นไหมเรื่องไร้สาระนี่ชอบกันจังนะ กองทัพธรรมสันติอโศกหายหัวหมดเลยไม่เห็นมาโจมตีว่ากล่าว สมเด็จเจ้าคุณมสชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนารวมถึงสังฆราช ว่าทำไมมันก่อให้เกิดสิ่งนี้ได้โดยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มายาวนาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่คุมสำนักงานพระพุทธศาสนามีตั้งแต่อนุชานาคาศัยและใครต่อใครรวมถึงด็อกเตอร์อธิการบดีพรรคเพื่อไทยคุณทำอะไรกันอยู่เห็นนะ เราไม่ถามในเนื้อหาสาระรวมทั้งไอ้พวกรวมพลังแผ่นดินรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาธิปไตยนะ สนธิลิ้มทองกุลจตุพรพรหมพันธ์นะทำไมล่ะ ไม่รักศาสนาเลย ปูยี่ปูยำกันได้ยังไงมีเมียเก็บตั้ง15 ปีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยไปไหนหมดอ่ะตาบอดหรือไงเห็นไหม ความจริงเราก็ไม่พูดกันชาวบ้านเขารู้กันทั้งนั้นพระมีเมีย ผมรู้มาตั้งแต่ผมเป็นเด็กวัดนะ แต่ว่าสมัยก่อนนี่พอรู้ปั๊บเขาไล่ให้กลับบ้านไปเอาเมียสร้างครอบครัว ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรแต่ว่ามันก็ควรจะเป็นนะทุกวันนี้มันก็มีกันทุกวัดวัดบวรนิเวศนะเพื่อนผมมันไปบวชนะกลางคืนก็แต่งตัวเป็นจิ๊กโก๋ไปเอากะหรี่มา